ความสุขสบายไม่ใช่จุดหมายปลายทางครับ เป็นเพียงแค่ที่พักริมทางก่อนที่เราจะเดินต่อไป
C G N T V.
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดด้วยกันครับ
สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
เปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าและน้องทิโมธี เรียนคริสตจักรของพระเจ้าที่เมืองโครินธ์และธรรมิกชนทุกคนที่อยู่ทั่วแคว้นอาคายา ขอพระคุณและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงมีกับท่านทั้งหลายเถิด สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงพระเมตตากรุณาพระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า เพราะความรักของพระคริสต์มากท่วมท้นเราอย่างไร การหนุนใจของพระคริสต์ก็มากท่วมท้นเราอย่างนั้น ที่เราทนความยากลำบากนั้นก็เพื่อให้พวกท่านได้รับการหนุนใจและได้รับความรอด และที่เราได้รับการหนุนใจ ก็เพื่อให้พวกท่านได้รับการหนุนใจด้วย ซึ่งท่านจะได้รับ เมื่อสู้ทนความทุกข์เช่นเดียวกับที่เราทนอยู่นั้น และเราก็มีความหวังแน่นอนในท่านทั้งหลายเพราะรู้ว่าพวกท่านมีส่วนในความทุกข์ของเราอย่างไร ท่านก็จะมีส่วนในการหนุนใจของเราอย่างนั้น พี่น้องทั้งหลาย เราอยากให้พวกท่านรู้ถึงความยากลำบากที่เกิดกับเราในแคว้นเอเชีย คือเราเผชิญความทุกข์หนักอย่างยิ่งชนิดที่เกินกำลังจนเราหมดหวังที่จะเอาชีวิตรอดมาได้ที่จริงเรารู้สึกว่าถูกตัดสินให้ถึงที่ตายแล้ว ทั้งนี้เพื่อเราจะไม่ไว้ใจตัวเองแต่ไว้ใจพระเจ้าผู้ทรงให้คนทั้งหลายเป็นขึ้นจากตาย พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมรณะภัยมาแล้ว และพระองค์จะทรงช่วยเราอีก เราหวังในพระองค์ว่าพระองค์จะทรงช่วยเราต่อไปอีก ในเมื่อพวกท่านก็มีส่วนช่วยโดยการทูลขอเผื่อเรา เพื่อคนจำนวนมากจะขอบพระคุณเพราะเรา เนื่องจากพระคุณที่ประทานแก่เราผ่านคำทูลขอของคนจำนวนมากนั้น
ครับพี่น้องครับพระธรรมสองโครินธ์เนี่ยเราต้องเข้าใจเบื้องหลังก่อนว่าเปาโลเนี่ยเขียนมาด้วยจิตใจที่รู้สึกทุกข์บ้างพอสมควรจริงๆแล้วผมไม่กล้าพูดว่าทุกข์ขนาดไหนเพราะผมก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของเปาโล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอจะเข้าใจอยู่บ้างในลักษณะที่ว่าเปาโลเป็นคนตั้งคริสตจักรนี้ขึ้นมานะฮะโครินธ์เนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทเสริมสร้างชีวิตของคนโครินธ์ขึ้นมานะครับเขียนจดหมายมาหาพวกเขานะครับหลายฉบับทีเดียวโอ้เป็นหนึ่งในฉบับที่ยาวที่สุดด้วยนะครับถ้าพี่น้องไปอ่านหนึ่งโครินธ์เนี่ยจะพบว่าความห่วงใยนะฮะที่เปาโลมีต่อคนโครินธ์การรู้สึกผูกพันใกล้ชิดพี่น้องที่โครินธ์มันมีมากขนาดไหนและคนสนิทกันขนาดนี้เนี่ยในภายหลังเนี่ยพี่น้องโครินธ์มาเข้าใจผิดเปาโลว่าหาว่าเปาโลเนี่ยเรียกว่าหากินกับพระกิตติคุณใช้ประโยชน์จากพระกิตติคุณโอ้โหมันเจ็บปวดมากครับคือพระกิตติคุณเลี้ยงชีพเปาโลนะไม่มีใครปฏิเสธได้ครับมันเป็นเรื่องปกติครับพระเจ้าก็ทรงโปรดให้คนที่ประกาศพระกิตติคุณก็ได้รับประโยชน์จากพระกิตติคุณนะครับอันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าตั้งขึ้นมาไม่ใช่ว่าเราจะเลือกได้หรือเลือกไม่ได้พระเจ้าก็บอกว่าเจ้าทำงานเจ้าสมควรจะได้รับค่าตอบแทนของเจ้าเราก็ให้คนของเราเนี่ยได้เลี้ยงดูเจ้าเป็นเรื่องปกติมากเลยแต่คราวนี้ไอ้ไอ้เรื่องที่มันไม่ปกติก็คือว่าคนที่ดูแลชีวิตเปาโลเนี่ยคนที่สนับสนุนเปาโลอย่างเมืองโครินธ์เขาเข้าใจผิดเลยถึงขั้นที่เรียกว่าคุณไม่ได้รักพระเจ้าจริงคุณแค่ใช้พระเจ้าเป็นเครื่องมือในการที่จะเลี้ยงดูตัวเองโอ้โหมันคนแบบนี้มันก็มีอยู่แต่ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้นเนี่ยเปาโลก็ยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่ว่าถูกเข้าใจผิดว่ากลายเป็นคนที่หาประโยชน์จากพระกิตติคุณแบบนั้นนะฮะเปาโลจึงเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้มากเวลาเขียนพระธรรมสองโครินธ์ฮะในด้านหนึ่งก็อยากจะอธิบายตัวเองว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้นแต่ถ้าพูดแบบนั้นมากเกินไปมันก็เหมือนกับอวดอ้างมันก็เหมือนกับอวดโชว์ว่าตัวเองเป็นคนดีเป็นคนที่ไม่คิดถึงผลประโยชน์อะไรเลยแต่ในอีกด้านหนึ่งจะบอกว่าไม่คิดถึงผลประโยชน์อะไรเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าในด้านหนึ่งก็รู้ว่ากฎเกณฑ์ที่พระเจ้าสร้างมาก็คือว่าให้คนที่ประกาศข่าวประเสริฐนั้นได้รับสิ่งดีจากข่าวประเสริฐนั้นเถิดก็คือว่าพระเจ้าทรงอวยพรข่าวประเสริฐให้ข่าวประเสริฐนั้นเนี่ยดูแลชีวิตของพันธกรนะครับในการที่ประกาศข่าวประเสริฐนั้น มันจะได้เป็นการดูแลกันไปดูแลกันมาคนที่ได้รับสิ่งดีจากผู้ที่สอนนั้นก็จงแบ่งปันสิ่งดีจากผู้ที่สอนตนเถิดอันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่เราเห็นชัดเจนในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบสามก็บอกอย่างนั้นใช่ไหมครับในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าก็บอกแบบนั้นว่าให้ดูแลคนที่เป็นผู้ที่สอนพวกเราอย่าให้เขาลำบากอย่าให้เขากลายเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่เสียสละอยู่คนเดียวแต่เราต้องร่วมกันเสียสละในการที่จะสนับสนุนเขาให้เขาได้ประกาศข่าวประเสริฐได้มากยิ่งขึ้นมันเป็นการมีส่วนร่วมในชีวิตของกันและกันใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เปาโลจะพูดยังไงดีล่ะครับถ้าพูดมากไปก็เหมือนกับเอาเครดิตเข้าตัวเองแล้วก็แย่งเกียรติจากพระเจ้าไปถ้าพูดน้อยไปคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่ ฉะนั้นพระธรรมสองโครินธ์ตรงนี้จึงเป็นเรื่องของการที่พูดถึงความสมดุลในการที่จะ present ตัวเองว่าทำยังไงดีที่เราจะไม่ทำมากเกินไปทำไงดีที่เราจะไม่ทำน้อยจนกระทั่งคนยังเข้าใจผิดอยู่และเปาโลทำได้ดีมากนะฮะศึกษาต่อไปนะครับพี่น้องยังมีอีกหลายวันเลยทีเดียวส่วนพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กำลังบอกเราว่า พระเจ้าไม่ได้เพียงแค่หนุนใจเราเพื่อให้เราสบายใจหายกังวลแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับนั่งดู Netflix ไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่แบบนั้นแต่พระเจ้าทรงปลอบใจเราให้เรามีความสบายใจหายกังวลเพื่อเราจะมีกำลังลุกขึ้นมาแล้วก็ออกไปหนุนจิตชูใจผู้คนรอบข้างวงเล็บดู Netflix ก็ไม่ใช่ความบาปอะไรแต่ว่าถ้าดูมากเกินไปถึงขั้นไม่มีเวลาให้คนอื่นก็ไม่สมควรไม่เหมาะเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นเราต้องกลับมาดูว่าวันนี้เมื่อเรามีกำลังขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถจะเอากำลังนี้ไปหนุนใจคนอื่นให้มากยิ่งขึ้นอย่างไรได้บ้าง การพักผ่อนก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่อย่าให้ชีวิตเนี่ยพักผ่อนจนกระทั่งไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย การที่เราได้รับความชื่นชมยินดีการหนุนใจเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตครับมันเป็นเพียงแค่ที่พักริมทางเป้าหมายเนี่ยคือการที่เราจะถวายเกียรติพระเจ้าและนำพระพรไปสู่คนอื่นอันนี้มันต้องดำเนินต่อไปเราพักได้บ้างเราแวะเข้าปั๊ม นะฮะซื้ออะไรอร่อยๆกินได้เติมน้ำมันได้แต่อย่าให้ปั๊มน้ำมันกลายเป็นสิ่งที่ดึงเราไว้นานเกินไปเพราะมันจะทำให้เราไปถึงที่หมายช้ากว่าที่เราควรจะไป ออกมาได้แล้วครับเมื่อหายเหนื่อยออกมาได้แล้วครับเมื่อเติมน้ำมันเสร็จแล้วออกมาได้แล้วครับเมื่อกินอิ่มแล้วอย่าให้เป้าหมายปลายทางรอเรานานเกินไปนะครับให้เราลุกขึ้นมาแล้วก็ดูว่าวันนี้เราจะหนุนใจใครได้บ้างปลอบใจใครได้บ้างจากการที่พระเจ้าทรงหนุนใจและปลอบใจเรามาแล้วขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงหนุนใจข้าพระองค์ปลอบใจข้าพระองค์ผ่านทางหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงผู้รับใช้พระเจ้าหรือรายการ Living Life หรือรายการต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้เห็นทางสื่อออนไลน์ต่างๆขอทรงโปรดนำพาที่ข้าพระองค์จะไม่เพียงแค่สบายใจอยู่กับการปลอบใจที่มาจากพระองค์สบายใจโล่งใจอยู่กับการหนุนใจที่มาจากพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะนำการหนุนใจการปลอบใจนี้ออกไปหาคนมากมายที่ยังคงลำบากอยู่แล้วก็เศร้าโศกเสียใจเพื่อข้าพระองค์จะหนุนใจและปลอบใจเขาให้มีกำลังขึ้นมาได้บ้าง อธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ที่ข้าพระองค์จะไม่หลงละเลงอยู่กับที่พักริมทางมากจนกระทั่งลืมจุดหมายปลายทางที่สำคัญกว่า อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเป็นไงบ้างครับถ้าพี่น้องได้รับประโยชน์จากรายการ Living Life นะครับอย่าปล่อยให้รายการ Living Life เนี่ยลอยๆอยู่ในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแต่ว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วสิ่งนี้เนี่ยจะนำพระพรไปสู่พี่น้องคนอื่นๆอีกมากมายที่เราสามารถจะอวยพรชีวิตของเขาได้เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่สอนโดยตรงแต่เราสามารถจะนำพระพรเดียวกับคำสอนเนี่ยไปสู่คนเหล่านั้นผ่านทางการแชร์คลิปเหล่านี้ไปด้วยกันครับ